สื่อแฉอีลอนมัสก์มีลูกแฝดกับผู้บริหารบริษัทในเครือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แม่ของเด็กคือชีวอนซิลิส ชาวแคนาดา วัย สามสิบหก ปี ผู้บริหารบริษัทปลูกถ่ายสมองนิวาริงของมัสก์และเคยทำงานบริษัทหลายแห่งของเขา เช่น OpenAI และบริษัทผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเทสลาด้วย ช่วงเดือนเมษายน เธอและมัสก์ผู้มั่งคั่งที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยื่นเรื่องต่อศาลเท็กซัสขอให้เด็กใช้นามสกุลพ่อ และใช้นามสกุลแม่เป็นส่วนหนึ่งของชื่อกลาง Insider รายงานต่อว่าฝาแฝดคลอดในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนมัสก์วัย ห้าสิบเอ็ด ปีกับกลายนักดนตรีมีลูกคนที่สองด้วยวิธีอุ้มบุญ เป็นเด็กหญิงชื่อเอ็กซาดาร์กไซเดอร์มัสแต่ส่วนใหญ่พ่อแม่เรียกว่าวาย รวมแล้วมัสเป็นพ่อของลูก สิบ คน หนึ่งในนั้นเสียชีวิตหลังคลอดได้ไม่นาน เดือนก่อนลูกคนหนึ่งซึ่งอายุครบ สิบแปด ปี ยื่นเรื่องต่อศาลแคลิฟอร์เนียเปลี่ยนชื่อและอัตลักษณ์ทางเพศเป็นหญิง เธออ้างเหตุผลว่าโดยข้อเท็จจริงแล้วฉันไม่ได้ใช้ชีวิตหรือปรารถนาจะข้องเกี่ยวกับพ่อทางสายเลือดอีกต่อไป ไม่ว่าจะในรูปแบบใดก็ตาม ซึ่งก่อนหน้านี้มัสซึ่งเป็น ซี อี โอ Tesla และ SpaceX ประกาศซื้อ Twitter สี่จุดสี่ หมื่นล้านดอลลาร์ และชื่อของซิลิสปรากฏเป็นตัวเลือกคนที่อาจเข้ามาบริหารโซเชียลมีเดียรายนี้สำหรับ Tesla ที่ย้ายจากเท็กซัสไปแคลิฟอร์เนีย ต้องเจอหลายคดีฐานเลือกปฏิบัติและคุกคามแรงงานผิวสี รวมถึงการคุกคามทางเพศ มัสปฏิเสธข้อกล่าวหาลวนลามและเปิดเผยเนื้อตัวต่อแอร์โฮสเตสรายหนึ่งเมื่อ หก ปีก่อน ทำให้ SpaceX ต้องจ่ายเงิน สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ ให้ผู้หญิงคนนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อยอมความการทำมิดีมิร้ายของเขา